ดิฉันตีป้อมกลางเองฉันตีป้อมกลางกับม้านภาได้อยู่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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนาคอสนาคอสนาคอสมาแกง นาคอสมาแกง creep อะไม่ได้เลยเรา เดี๋ยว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 สกัดมันเป็นอะไรอะสกัดมันเป็นอะไรอะหญิงหญิงสกัดสกัดเป็นอะไรอะมามาม้านภาวิ่งเลยลูก เอออุ้ยมานภามันเลิศนะขี่บั้งไฟไปเลย จัดการเลยหญิงหญิงจัดการเลยหญิงหญิงจัดการเลย หญิงจัดการเลย มันมั่นอะไรนักหนา มันมั่นอะไร โอ้โหมันเอาป้อมเลย หญิงเอาเลยลูก เอาเลยลูก ขึ้นมาเลยหญิงฟ้าด ฟ้าด นี่ นี่มั่นคักหลาย โอ้ สกัดมันละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาไปเอา dark เขาไปเอา dark เขาไปเอา dark ฉันเห็นแวบๆมาทุกคนมาทุกคนมานะแวนมาแวนมาจ้าแวนมาจ้า แวนมาจ้าแวนโอเค ได้ได้ได้โอเคได้ได้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันไปฝั่งนี้ฉันไปฝั่งนี้ เราจัดการตัวโล่ไหมคือหมั่นไส้มันแทะ ฉันหมั่นไส้ตัวโล่อะ เออ หญิงแกงเลย เคนเอาเลยลูก เคนเอาเลยลูก ติด stack แล้ว เคนนี่ นี่ มั่นหลาย มั่นหลายคัก มั่นหลายคัก เอาป้อมนี้ ป้อมนี้ ป้อมนี้เอาป้อมนี้เอาป้อมนี้ ได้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 อุ้ยอุ้ยได้ได้ได้อุ้ยเราได้อีกแล้วได้ได้อีกแล้ว เอาอีก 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 สกัดหรอ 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 แกง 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 อุ้ยไม่ถึง ไม่ถึงอะเธอ ไม่ถึงอะเธอ ได้ได้เราได้ป้อมเราได้ป้อม เฮ้ย มันรู้สึกง่ายขึ้นนะ พอเรารวมตัวกันน่ะ มันได้อยู่นะ มันได้อยู่นะ เอาป้อมนี้ เออช่ำช่ำช่ำนาคอสทำอะไรไม่ได้หรอก นาคอสทำอะไรไม่ได้หรอกอย่ามามั่น นาคอสทำอะไรไม่ได้หรอกอย่ามามั่น เฮ้ย เราเอาป้อมนี้ให้มันได้ เราป้อมนี้มันได้เลย อ้าว เอาเลยลูก เอาเลยลูก สกัดเข้ามา สกัดเข้ามาระวังนะ สกัดเข้ามาระวังนะ เคนบีแวร์ช่วยแวนหน่อยนะ เคนบีแวร์ช่วยแวนหน่อย เคนบีแวร์ช่วยแวนหน่อยนะ เคนบีระวังระวังนะ นาคอสกำลังจะพุ่ง โอเค ได้เราได้เราได้เราได้ เราได้เราได้ป้อมแล้วเราได้ป้อมแล้ว เราได้ป้อมแล้ว เฮ้ยม้าเข้าเลยเหรอ ม้าระวังนะ ม้าระวัง ม้าระวัง ทุกคนถอยระวัง ระวัง ระวัง ได้หนึ่ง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 แล้วได้หนึ่งแล้ว ม้า ม้า ม้าได้ไหมม้าเอาได้ม้าเอาเลยลูก ม้าเอาเลยลูก มั่นเหรอ มั่นเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังเทลระวังเทลเฮ้ยม้าฉ่ำม้าฉ่ำม้าฉ่ำนะ มาได้นะ แวนเอาป้อมเลยลูก แวนเอาป้อมเลยลูก เฮ้ยเฮ้ยระวังนะ ระวังนะอลิได้ไหมลูก โอเค เคนเมื่อกี้เกือบขิดนะ โดนไอ้นี่อะ โอเค รัวเลย แวนรัวเลยลูก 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 นี่ นี่ มั่นมากอุ๊ยจบสวยนะ จบสวยนะ จบสวยจ้า โอ้จบไปที่8 นาทีนะคะ แบบเร็วมาก คือรวมตัวคือจบอะ โอ้สกินมาอีกจ้า สวยงามนะ ผมขาวสวย ว้าย ระบบให้ดิฉันอีกแล้วจ้า ขอบคุณมากนะคะ เฮ้ย สกอร์แบบ เฮ้ย สกอร์แบบฉ่ำนะ 51 51 51หมดเลยแต่ว่า ดิฉัน 518 ค่ะ ก็คือ assist เยอะกว่า ระบบก็เลยให้มาจ้า ขอบคุณนะคะ